สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิรินทร์สอดศรีค่ะ หรือเรียกว่าจิ๊กก็ได้ค่ะ ตอนนี้จิ๊กทำงานเป็น CMO ของบริษัทแก้วมงคลกรุ๊ปนะคะดำเนินกิจการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ก็เป็นพวกโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ทั้งแนวราบและแนวสูงค่ะ ก็ดำเนินงานในเขตพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ส่วนตัวตอนนี้มีโอกาสได้ศึกษาต่อโครงการ MBA เพื่อความเป็นเลิศของมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ อันดับแรกเลยตอนที่จะเข้าเรียนเนี่ยค่ะ มองหาโครงการที่สอนปโทแล้ว 1 ไม่กระทบกับงาน 2 ผู้สอนเนี่ยค่ะมีความรู้ทั้งในด้านวิชาการและมีประสบการณ์การทำงาน ซึ่งเราต้องการ ประสบการณ์การทำงานของอาจารย์ท่านนี้ค่ะ มาพัฒนาต่อยอดการทำงานของเราได้ พอมาเจอโครงการนี้รู้สึกว่า เอ๊ะ อาจารย์ก็มีประสบการณ์การทำงานที่ดี แล้วก็มีการ ประสบการณ์ทางด้านวิชาการนะคะที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือด้วยนะคะ ทีนี้พอได้เข้ามาเรียนแล้วค่ะ สิ่งที่ประทับใจเลยก็คือวิชาหนึ่งเนี่ยค่ะ อาจารย์สอนถึง 2 ท่าน ในฐานะของคนที่จ่ายเงินค่าเรียนก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ก็คุ้มเลยล่ะค่ะ วิชาเดียวได้ถึงอาจารย์ถึง2ท่านเลย แล้วก็ไม่กระทบกับงานประจำด้วยนะคะ ทีนี้บางเรื่องที่ยากเนี่ยค่ะ อาจารย์มีวิธีที่จะถ่ายทอดให้เราสามารถนำไปใช้งานได้จริงๆอ่ะ คือบางทีหลายท่านเวลาเรียนเนี่ยอาจจะมีความเบื่อหน่ายในเรื่องของ เอ๊ะ เรียนไปแล้วสิ่งที่ได้มาเนี่ยเอาไปใช้งานไม่ได้ อาจารย์สอนแต่เชิงวิชาการอย่างเดียว สอนทฤษฎีอย่างเดียว แล้วฉันจะไปใช้การทำงานจริงๆได้ยังไง อาจารย์ที่นี่มีวิธีในการช่วยนักศึกษาตรงนี้เลยค่ะ คืออาจารย์เนี่ยจะเอาให้นักศึกษาเนี่ยแชร์ธุรกิจของนักศึกษาเนอะว่า ทุกคนเนี่ยทำธุรกิจด้านไหนบ้าง และอาจารย์ก็นำเรื่องที่เรียนเนี่ยค่ะ มาประยุกต์ใช้ยกตัวอย่างให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจ พอสอนจนเข้าใจแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะให้นักศึกษาเนี่ย feedback กลับว่ายกตัวอย่างสมมุติสถานการณ์ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา นักศึกษาจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไง โดยใช้เรื่องที่เรียนเนี่ยค่ะมาตอบอะค่ะ ตรงนี้ทำให้เราโอเค รู้แหละว่าคุ้มแน่นอนเรียนแล้วสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ ทีนี้ก็สุดท้ายอยากฝากถึงเพื่อนๆนะคะ หรือพี่ๆที่กำลังมองหาอยู่ว่าเอ๊ะเรียนโทเรียนโครงการไหนดี เรียนที่ไหนดี จิ๊กก็ขอฝากโครงการ MBA เพื่อความเป็นเลิศของทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเปิดสมัครอยู่ทั้งช่องทางออนไลน์นะคะ หรือว่า จะสมัครด้วยตัวเองที่ทางมหาวิทยาลัยก็ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วก็เชิญชวนนะคะ จะได้มาเรียนด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ